Baby, you've been racing through my mind. Made it there in record time. I've seen many pretty faces.
เดี๋ยววันนี้รันมีพาคุณแม่ไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่แถวบ้าน
Didn't have to drive, you don't live far from me.
วันนี้ก็จะแต่งหน้าฉบับว่องไวหน่อยนะคะ เพราะว่าสายแล้ว นี่รันใช้ cushion ของ Moonshot นะคะ ฝาหักไปหมดแล้วอะเพราะว่าทำตกแตก รันจะใช้ tint ลงแก้มไปเลยนะ
Taking all this time, but I got to tell you. No,
ขอลงปากไปด้วยเลยละกัน
I don't love you like I do.
เสร็จแป้ง
Can I pretend I don't love you like I do?
จริงๆแล้ววันนี้รันกะจะไปตัดผมเนี่ยแหละ เพราะว่าผมมันยาวมาก แล้วก็กว่าจะแห้งทีนึงอะคือเป่าจนแบบไม่ไหวแล้วทีนึงอะคือเป่าประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะ แต่งตาแต่งแบบไวๆเลยนะ วันนี้จะลงแค่เป็น glitter นิดนึงแล้วกัน แล้วก็เหมือนเดิมเลยเอาไอ้แปรงที่ปัดคิ้วอะมาจิ้มอายแชโดว์แล้วเอามากรีดเป็นคล้ายๆอายไลเนอร์นะคะ สีน้ำตาลเข้ม
I know at times you find it really hard to sleep.
ปัดมาสคาร่าก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ
Fix that if you sleep
อืมเสร็จแล้วนะคะ อย่างว่องไว โอเค ขอจัดผมแป๊บนึง เรียบร้อยกับลุค อ๋อ ลืมปัดแก้ม ลืมปัดแก้มได้ยังไง ดัดขนตาก็ไม่ได้ดัดนะ
Time to tell you no.
จริงๆสี tint ที่ลงไปที่หน้าคือไม่ต้องปัดแก้มเราก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าปัดไปก่อนดีกว่า ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอ นี่ก็จะใช้เพอริเพอร่าสีส้มมันนี้นะคะ เบอร์ศูนย์สอง สีมันจะแบบส้มๆนมๆน่ารักมากเลยอะ ปัดที่จมูกด้วย เพราะว่าวันนี้รันแต่งตัวแบบดูหน้าหนาวมากเลย นี่ช่างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ระหว่างที่รอคุณแม่อาบน้ำนะคะ รันก็จะมาเห่อกระเป๋าที่รันได้มาใหม่นิดนึง นี่เลย เป็นกระเป๋าจากแบรนด์ JW PEI นะคะ ขอเปิดให้ดูนะตรงนี้เลย นี่พอเปิดเข้ามาเขาก็จะมีเป็น dust bag มาให้อย่างนี้นะคะ เป็นกระเป๋ากันฝุ่นเนาะ JW PEI เนี่ยเขาเป็นกระเป๋าจาก Los Angeles นะคะ ที่รันได้มาเนี่ยจะเป็นรุ่น mini flap นะคะ นี่จะคะเดี๋ยวจะใส่สายให้ดู นี่สาย ของเขา นี่พอใส่สายเราก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือแบบไซส์เล็กตะมูตะมีมากเลยนะคะ ก็จะเป็นผ้าแคนวาสสีเบจแล้วก็มีหนังสีน้ำตาลประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วแบรนด์เขาเนี่ยมีกระเป๋าหลายรุ่นหลายแบบมากเลยนะ แล้วความพิเศษของแบรนด์เขาเนี่ยก็คือเขาใช้หนังวีแกนไมโครไฟเบอร์นะคะ คือเขาไม่ได้ใช้หนังสัตว์นะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่คงคอนเซ็ปต์รักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะคะ ดีไซน์แล้วก็วัสดุที่เขาใช้เนี่ยดูเรียบหรูดูแพงนะคะ อีกอย่างพวกอะไหล่ที่เขาให้มาอย่างตัวล็อกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย รันว่ามันดูแข็งแรงนะ ไม่ได้กะโหลกกะลาเลยอะดูดิ นี่เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นสองช่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีซิปด้านในอีกนะ นี่ ตอนนี้รันเห็นเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ เห็นว่าเป็นการลดราคาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีของเขาเลยนะคะ เขาก็ลดถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะ ใครสนใจก็ลองไปเลือกสินค้าดูที่เว็บไซต์เขาได้นะคะ นี่เราว่าแต่งตัวเยอะแล้ว ดูแม่ซะก่อน เสื้อจากแบรนด์ lunelune นะคะ lunelune dot stuff อุดหนุนได้นะคะ แม่เป็นพรีเซนเตอร์ เอาไม่ใส่เสื้อแล้วเหรอ
Mm-hmm. You've been on my mind lately. I tell you all the time, baby, that you make me feel fine when you got your hands in mine. Oh, you've been on my mind lately. I tell you all the time, baby, that you make me feel fine when you got your hands in mine. Oh, just let me show you everywhere I've been. Travel the world, still I miss my friend. Season turn, go home again. Drive in reverse when the summer ends. And you got me high, you got me there.
ทุกคนเมื่อวานรันไม่ได้ถ่ายปิดคลิปนะ รันก็เลยจะมาถ่ายวันนี้นะคะ เมื่อวานรันกลับถึงบ้านประมาณแบบเกือบสี่ทุ่มอะเพราะว่าพอไปตัดผมเสร็จก็ไปเอาเสื้อที่รันสั่งตัดไว้ แล้วก็ไปซื้อกระจกที่อีเกียต่ออีกนะ กว่าจะได้กลับถึงบ้านก็คือแบบเกือบสี่ทุ่มอะนี่ทรงผมที่ตัดมาเมื่อวาน ก็จะประมาณนี้นะคะ คือแบบเบาหัวขึ้นเยอะเลยอะแล้วก็ลันจะมาบอกทุกคนว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เนี่ยลันมีไปออกบูธขายเสื้อผ้าที่ ten Arts Market นะคะ ก็คือเสื้อที่เราใส่อยู่ตอนนี้ มีตั้งห้าสีเลยนะ แล้วก็ยังมีเสื้อรุ่นอื่นๆในร้านลันอีกนะ ก็ถ้าใครว่างๆก็มาเจอกันได้นะคะ ลันก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย